นะครับ หกจุดห้า นะครับตัวนี้เป็น หกจุดห้า คู่นะครับ โปรมีตลอดไหมโปรมีแป๊บเดียวครับโปรมีแป๊บเดียวครับโปรจะขึ้นเป็นเวลานะครับเนี่ยตอนนี้ขึ้นอยู่แต่สักพักหนึ่งก็หายแล้วนะครับเนาะสักพักหนึ่งก็หายแล้วนะครับใบนี้นะฮะก็จะเป็นบอร์ดสองร้อยวัตต์ เอ่อจะเป็นบอร์ดสองร้อยวัตต์นะฮะพลังงานลิเธียมฟอสเฟตนะฮะบอร์ดสองร้อยวัตต์ความดังหน้าตู้ห้าสิบเมตร บอร์ดสองร้อยวัตต์นะฮะความดังหน้าตู้ห้าสิบเมตรใครคิดใครใครก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันดังถึงห้าสิบเมตรจริงนะฮะมาเดี๋ยวพี่เอกเปิดเบสหนักๆให้ฟังเนาะเอ่อความดังหน้าตู้ห้าสิบเมตรแบต แบตจะอยู่ได้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงบอร์ดสองร้อยวัตต์ครับนะครับดอกลำโพงสามร้อยห้าสิบวัตต์ครับ
Perform Pemuda Temor Embong R T nol sembilan Featuring D J Henry Remixer Production.
ดีเจสกอร์เปียนดีเจสกอร์เปียนเพชรสโลเบส